Home Around คลิปนี้ค่ะไหมจะพามาดูบ้านที่แสนอบอุ่นในสังคมที่น่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ใกล้กรุงเทพและรถไฟความเร็วสูงในราคาที่จับต้องได้ง่าย เริ่มต้นแค่ สอง ล้านกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ Say hi ค่ะทุกคน เจอกับใหม่นะคะในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน Home Around จาก Home Buyers ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะใหม่พามาดูบ้านที่ออกแบบทุกฟังก์ชันในการใช้ชีวิต ภายใต้แนวคิดความสุขที่ลงตัวที่โครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนค่ะ โครงการนี้พัฒนาโดยบริษัทจักรพรรดิศิวาลัยจำกัดนั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านที่เรียบง่ายอยู่สบายค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยรองรับทุกการอยู่อาศัย และแถมตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบายด้วยค่ะ ตัวโครงการอยู่ในซอยวัดแพรกวังตะเคียน ห่างจากถนนใหญ่ สามศูนย์สี่ สุวินทวงศ์ฝั่งเข้ากรุงเทพประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ที่โครงการเนี่ยเดินทางสะดวกนะคะ จะเดินทางเข้ากรุงเทพก็ง่าย หรือว่าจะไปฉะเชิงเทราก็สะดวกเหมือนกัน แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินด้วย ทำให้การเดินทางเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ และจังหวัดในโซน EEC ได้สะดวกและรวดเร็วค่ะ แถมรอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโคร โฮมโปร บิ๊กซี บุญถาวร หรือว่าจะไปโรบินสันฉะเชิงเทราก็ได้นะคะ อยู่ในรัศมีการเดินทางที่เข้าถึงง่าย นอกจากนี้เนี่ยสามารถที่จะไปสนามกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราก็สะดวกด้วยค่ะ ส่วนโรงเรียนดีๆ สถาบันการศึกษาที่ได้มาตรฐานในย่านนี้เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายเลยละค่ะ ส่วนโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการ ก็มีให้เลือกนะคะ ตั้งแต่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราโรงพยาบาลโฮมฉะเชิงเทราและโรงพยาบาลพุทธโสธรอยู่ไม่ไกลจากโครงการนี้เองค่ะ มาดูอีกหนึ่งความสุขที่ลงตัวที่โครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนกันดีกว่า นั่นก็คือพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ตรงนี้ที่ใหม่อยู่นะคะ เป็นบริเวณของคลับเฮาส์ในโครงการนั่นเองนะคะ สูง สอง ชั้นด้วยการสไตล์โมเดิร์นสวยมากๆค่ะ ด้านหน้าของคลับเฮาส์ตรงนี้นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ มีความปลอดภัยเพราะว่าทางโครงการเขาแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ไว้ให้นะคะ ส่วนใครที่ชอบแช่น้ำนั่งพักผ่อนให้สบายเขาก็มีโซนจากุชี่ให้ด้วยนะคะ และด้านบนของคลับเฮาส์แห่งนี้ค่ะ ที่เราเห็นเป็นห้องกระจกนะคะ นั่นก็คือห้อง fitness room นั่นเองค่ะ เครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายเขานำเข้าจากประเทศอเมริกาเลยนะ สามารถ cardio แล้วก็ weight training ได้เลย ออกกำลังกายไปเห็นวิวที่สบายตามากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะนั่งพักผ่อนทำงานในบรรยากาศที่สงบสงบนะคะ เขาก็มีพื้นที่ของห้อง co-working space เอาไว้ให้ลูกบ้านได้เปลี่ยนบรรยากาศในการพักผ่อนสำหรับการทำงานด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ หรือว่าสวนสีเขียวขนาด หนึ่งจุดห้า ไร่ด้วยค่ะ ให้ลูกบ้านได้มาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจใกล้ชิดกับธรรมชาติ ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่แล้วก็พื้นที่สีเขียวแบบนี้ลองคิดดูสิคะว่าตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยถ้าเรามาสูดอากาศบริเวณนี้จะสดชื่นขนาดไหนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มี playground ค่ะ ซึ่งเป็นสนามเด็กเล่นให้สมาชิกตัวน้อยหรือว่าลูกๆของเราเนี่ยนะคะ ได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้ทำกิจกรรม แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพื้นของเขาเนี่ยเป็น อี พี ดี เอ็ม นั่นเองค่ะ เป็นพื้นที่ลดแรงกระแทกค่ะ ส่วนความปลอดภัยของโครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนนะคะ ที่นี่เนี่ยมีรปภ.แล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี ที่ดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ การเข้าออกของลูกบ้านที่นี่นะคะ จะใช้เป็น Smart Access นั่นเองค่ะ ด้วยระบบ แอล พี อาร์ ซึ่งเป็นระบบสแกนทะเบียนรถนะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมอัจฉริยะค่ะ ที่ทางโครงการเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกบ้านที่ตอบโจทย์สำหรับชีวิตของคนยุคใหม่ค่ะ ส่วน Visitor นะคะ ต้องทำการแลกบัตรไว้ที่รปภ.และค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ เพียงแค่ ยี่สิบสาม บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ และที่โครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนค่ะ ที่นี่เนี่ยพัฒนาบนที่ดินนะคะ ทั้งหมด สี่สิบแปด ไร่ด้วยกันค่ะ มีบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านเดี่ยว สอง ชั้น บ้านแฝดชั้นเดียว แล้วก็บ้านแฝด สอง ชั้น ทั้งโครงการเนี่ยมี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิตด้วยกันนะคะ ส่วนแรงบันดาลใจในการออกแบบโครงการนะคะ ตามแนวคิดของความสุขที่ลงตัว กับบ้านที่เป็นความสุขของทุกคนในครอบครัวได้พักผ่อนร่วมกันค่ะ โครงการมีแบบบ้านให้เลือก สี่ แบบด้วยกันค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ตารางวา ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านที่นี่นะคะ จะเป็น สองถึงสี่ ห้องนอน สองถึงสี่ ห้องน้ำ สองถึงสาม ที่จอดรถ รองรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายอยู่ได้ สามถึงสี่ คนแบบสบายๆค่ะและบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้ล่ะค่ะ กับแบบบ้านที่ชื่อว่า ไมอาโฮม ค่ะ ที่ดินนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ มาดูพื้นที่จอดรถกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่จอดรถกว้างๆสองคันได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไอเดียที่โครงการเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือบริเวณหลังคาที่จอดรถอันนี้คือดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็เลือกวัสดุได้เลยนะคะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ที่เรามีพื้นที่บริเวณรอบๆข้างบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสามารถที่จะปลูกต้นไม้ทำพื้นที่สีเขียว หรือว่าแปลงผักสวนครัวได้เลยค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหลักของบ้านอยู่ด้านนี้ค่ะ ที่โครงการนี้เนี่ยนะคะเขาให้เป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่เลยค่ะ เปิดกว้างรับลมได้ดีมากๆเลย กรอบประตูแล้วหน้าต่างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ ส่วนกระจกที่โครงการให้นะคะ เป็นกระจกตัดแสงสีเขียวพิเศษค่ะ ช่วยลดความร้อนที่จะเข้าสู่ในตัวบ้านได้ดี ไหมจะพาเข้าไปดูด้านในของแบบบ้านไมอาโฮมกันค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ คือด้านในของแบบบ้าน ไมอา Home กันนั่นเองค่ะ ด้านในเนี่ยถ้าเราเข้ามาเราจะรู้สึกได้เลยว่าบ้านหลังนี้นี่คือโปร่งมากๆนะคะ ด้วยการที่เขาออกแบบให้ floor to ceiling ของด้านในตัวบ้านนะคะ สูงถึง สาม เมตรนะ แล้วก็เน้นเรื่องแสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามา นั่นก็คือมีประตูกระจกสไลด์ด้านหน้า ซึ่งเป็นประตูทางเข้าหลักอะค่ะ ตรงนี้ถ้าเราเปิดม่านเพื่อรับมุมมองวิวด้านหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะได้ความโปร่งของ living เนี่ยมากๆเลยนะคะ อย่างบริเวณที่ไหมอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาเราจะเจอกับพื้นที่ living ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้เป็น living นะคะที่สามารถวางโซฟาในแบบบ้านเนี่ยคือตัวใหญ่มากเลยนะ ระยะสายตานะคะที่เราดูทีวีค่ะ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปได้สบายๆเลยนะ หรือว่าทั้งผนังที่เราติดทีวีอะค่ะ เราอาจบิวเป็นชั้นวางของนะคะ หรือว่าตู้ด้านล่างทีวีอย่างนี้ก็ได้เลย layout ของแบบบ้าน ไมอา Home นี้นะคะเขาดีไซน์ให้เรานึกถึงเพนท์เฮาส์เลยค่ะ เชื่อมต่อกับบริเวณห้องนั่งเล่นหรือว่า living นะคะ จะเป็นพื้นที่ของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ในบ้านตัวอย่างนี้ค่ะ วางโต๊ะทานข้าวประมาณ หก ที่นั่ง แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ ถ้าสมาชิกเราไม่เยอะมากอะหมายว่าสี่ที่นั่งก็กำลังดี แต่ถ้าจะเป็น หก ที่นั่งแบบในบ้านตัวอย่าง ก็ถือว่าเราก็ได้ space หลวมๆด้านข้างนะคะ ที่เราสามารถเดินเชื่อมกันได้หมดเลยนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เขาดีไซน์ให้เป็นพื้นที่ของวางโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ย เพราะว่าพื้นที่ของครัวค่ะ อยู่ติดกันด้านนี้เลยค่ะ ในบ้านมาตรฐานนะคะหมายต้องบอกก่อนนะว่าในแบบบ้าน ไมอา Home ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เปล่าๆ ซึ่งทางโครงการเขาได้วางระบบพวกน้ำแล้วก็ไฟต่างๆเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่าช่องตรงนี้ค่ะเขาค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว ถ้าคนที่ต้องการจะทำเป็นครัวปิดอย่างทำอาหารในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะติดเป็นประตูกระจกสไลด์ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทำเป็นครัวเปิดแบบในบ้านตัวอย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้วางตู้เย็นค่ะไซส์ขนาดนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราจะทำเป็นไซส์ใหญ่ที่เดี๋ยวนี้มันสูงขึ้นก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า floor to ceiling เขาสูงนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ในส่วนของครัวนะคะ ทำเคาน์เตอร์ครัวได้เลยนะคะ ยาวๆค่ะ cooking นะคะ บริเวณนี้ติด hood ดูดควันได้ เปิดระบายอากาศได้ค่ะ ผนังด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาให้ความสำคัญของเรื่องของการระบายอากาศ แล้วก็ทิศทางลมที่ค่อนข้าง flow แล้วก็มีประตูเปิดเชื่อมไปบริเวณลานซักล้างถ้าบ้านไหนที่ทำกับข้าวไม่หนักมาก ตรงนี้ก็ให้เป็นครัวฝรั่งอยู่ในบ้านก็ได้ ด้านหลังก็อาจจะเป็นครัวไทยได้เลยนะคะ ติดกันกับบริเวณนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ของห้องน้ำ ซึ่งที่เนี่ยหมายบอกเลยนะว่าห้องน้ำเขากว้างมากค่ะ ส่วนห้องน้ำนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ แขกก็สามารถใช้ได้แล้วก็ผู้พักอาศัยนะคะ อีกสองห้องนอนเนี่ยก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีในส่วนของพื้นที่โซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเนี่ยแยกไว้ให้ชัดเจนค่ะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยนะ เขาเดินระบบไฟเอาไว้ให้นะคะ หลายคนนะคะก็อาจจะกลัวเรื่องของความอับชื้นต่างๆ ไม่ต้องกังวลนะ ตรงนี้เขามีหน้าต่างบานกระทุ้งค่ะ เปิดระบายกลิ่นได้ พวกความอับชื้นต่างๆในห้องน้ำก็ออกไปทางนี้ได้เลยนะคะ นี่ เปิดได้กว้างอยู่นะ มาดูห้อง Master Bedroom ดีกว่าค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของแบบบ้าน ไมอาโฮม นั่นเองนะคะ อยู่โซนด้านหน้าบ้านไปเลยค่ะ เป็น Master Bedroom นะคะ ที่กว้างๆได้วิวดีๆ ห้องน้ำใหญ่ๆ ใช้คำนี้เลยดีกว่านะคะ เข้ามาปั๊บนะคะ บริเวณส่วนนี้นี่เราเนรมิตให้มันเป็นพื้นที่ของโซนนอนค่ะ วางเตียงนอนนะคะ หก ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตได้เลยนะคะ โต๊ะข้างเตียงได้ทั้งสองค่ะ ทีวีปลายเตียงตรงนี้นะคะ บิวเป็นผนังแบบนี้ได้ทั้งผนังเลย ด้านข้างเราจะบิวพวกชั้นวางของตรงนี้ก็ได้ด้วยนะ Floor to ceiling อย่างที่บอกไว้นะคะว่าสูงถึง สาม เมตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วนี่ค่ะเราจะได้หน้าต่างบานใหญ่บริเวณนี้ และก็เปิดรับมุมมองด้านหน้าบ้านได้เลยทุกคนดูสิคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหน้าต่างนะคะให้ หนึ่ง จุดด้วยกันเนาะ เนื่องจากแสงสว่างเข้าดีมากๆเลยนะ แล้วก็พอเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยเราก็จะเห็นวิวด้านข้างบ้านเห็นพื้นที่สีเขียวใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะเราทำให้มันเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานในห้อง Master Bedroom ก็ได้ หรือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ เพราะว่าเราได้แสงจากธรรมชาตินะคะ ส่วนผนังด้านนี้ค่ะกว้างๆสูงๆแบบนี้นี่คือตู้เสื้อผ้า บิวให้เห็นเลยว่าเราบิวสูงจรดฝ้าเพดานได้นะคะ ตู้เสื้อผ้าได้ถึง สาม บานด้วยกันเนาะเก็บของต่างๆได้พวกกระเป๋าเดินทางใหญ่เก็บได้เลยนะคะ เชื่อมต่อกับพื้นที่บริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ สูงโปร่งเลยทีเดียวค่ะ แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ ก็เป็นห้องน้ำกว้างๆเลยนะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะติดพวกแบบฉากกั้นนะคะ หรือว่าม่านห้องน้ำก็ได้นะคะ เดินไฟไว้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้อันนี้หัวใจสำคัญมากๆนะคะ หน้าต่างบานกระทุ้งเปิดกว้างๆระบายกลิ่นลดความอับชื้นในห้องน้ำไปเลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สาม ค่ะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้อง Master Bedroom นะคะ หรือว่าพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะมีโซนด้านหน้าห้องนี้แหละที่ใหม่จะพาเข้าไปดูนี่คือห้องนอนที่สามค่ะ นี่คือห้องนอนที่สามค่ะทุกคนค่ะ อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยค่ะ ห้องนี้เนี่ยวางเตียงประมาณสามฟุตครึ่งใช่ไหมคะ แต่บางบ้านอะเท่าที่ใหม่เคยพูดคุยมาเนาะ จริงๆเขาให้ความสำคัญกับเตียงนอน ห้องนี้สามารถวางเตียงนอน queen size ห้าฟุตได้เลยค่ะ ด้านข้างมีพื้นที่เหลือนะคะ ไว้สำหรับบิวตู้เสื้อผ้าสูงๆแบบนี้เก็บผ้าได้จุเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างนะคะ เราจะเห็นวิวด้านข้างของบ้านด้วยค่ะ ถ้าสมาชิกไม่เยอะอะห้องนี้เหมาะกับการทำเป็นห้องทำงานนะ เพราะว่าบรรยากาศคือเงียบมากนะคะ หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบห้องสำหรับสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นอีกหนึ่ง living ไว้แบบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ ส่วนนี้คือห้องนอนที่สองค่ะทุกคนเห็นไหมว่าสามารถวางเตียงนอนใหญ่ๆห้าฟุตแบบนี้ได้เลยนะคะปลายเตียงเนี่ยเขาก็เดินระบบไฟเอาไว้ให้เราก็ติดทีวีฝั่งผนังไว้ได้เลยเนาะด้านข้างมีพื้นที่เหลือค่ะจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะเชื่อมกันเลยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ได้นะคะห้องนี้เนี่ยอยู่โซนด้านหลังของบ้านนะคะก็เงียบสงบเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านข้างค่ะมีหน้าต่างรวมถึงช่องแสงด้วยส่วนพื้นของโครงการเนี่ยนะคะเขาปูเป็นกระเบื้องแกรนิโตไซส์หกสิบคูณหกสิบให้ค่ะ ไหมพาดูครบแล้วนะคะกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวในแบบบ้านที่ชื่อว่า ไมอาโฮม นั่นเองค่ะในพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตารางเมตรนะคะที่โครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนนั่นเองนะคะแบบบ้านนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะซึ่งเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้นนะคะได้พื้นที่ที่ใหญ่กว่าคอนโดแต่ว่าอยู่สบายกว่าทาวน์โฮมแถมยังมีพื้นที่บริเวณบ้านที่มากขึ้นด้วยนะคะส่วนใครที่มี budget น้อยลงมาหน่อยนะคะแต่อยากอยู่ในสังคมคุณภาพแล้วก็ facility ได้แบบนี้สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนนะคะราคาเริ่มต้นโครงการนี้อยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทแค่นั้นยังไม่พอนะคะตอนนี้เนี่ยทางโครงการเขามีโปรโมชั่นมอบสิทธิ์ส่วนลดพิเศษนะคะให้สูงสุดอีก สามแสน บาทด้วยกันค่ะก็ลองคำนวณดูนะว่าเราเนี่ยนะคะอยากได้บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหรือว่าบ้านเดี่ยวสองชั้นนอกจากนี้ก็มีบ้านแฝดชั้นเดียวแล้วก็บ้านแฝดสองชั้นค่ะซึ่งมีหลาย type ให้เราเลือกแล้วก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการแน่นอนแถม Facility ส่วนกลางเขาก็ให้ครบจัดเต็มด้วยนะคะสำหรับสำนักงานขายค่ะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นใครที่สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมโครงการได้นะคะรับรองว่าต้องประทับใจกับบรรยากาศแน่นอนค่ะวันนี้ Home Around ปกติแล้วเนี่ยเราต้องพาไปเช็คอินร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่แต่วันนี้ไม่ขอเปลี่ยนค่ะจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือเจ้าแม่กวนอิมค่ะเขาบอกว่าสถานที่นี้คือสวยมากๆแล้วก็ใครที่อยากจะขอพรเรื่องของสุขภาพการงานการเงินไม่ควรพลาดไปขอพรจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวใหม่พาไปเฉลยอยู่ใกล้กับโครงการนี้เองค่ะ จากโครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนค่ะทุกคนค่ะใหม่ก็พามาอยู่ที่วิหาร แก้วพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะหรือว่าในละแวกนี้ค่ะเขาจะรู้จักในนามของวิหารแก้วพระโพธิสัตว์ร่มเย็นนั่นเองนะคะซึ่งวิหารแห่งนี้ค่ะก็จะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะคะบรรยากาศข้างในเนี่ยเงียบสงบมากๆนะคะ ซึ่งชั้นล่างค่ะเราก็จะเจอกับพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะปางประธานพรค่ะอย่างชั้นที่สองที่หมายอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือพระโพธิสัตว์ ปางพันกรนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของชั้นสามนะคะเราก็จะเจอกับพระเกจิชื่อดังนะคะของประเทศไทยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปแล้วก็มีพระประธานประดิษฐานอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะซึ่งบรรยากาศที่เนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้เข้ามาอยากจะไหว้พระขอพรนะคะขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมนะคะในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภการงานการเงินแล้วก็สุขภาพไม่ควรพลาดเลยค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปขออนุญาตสักการะเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะคะ ส่วนที่ชั้นสามนะคะก็จะเจอกับพระประธานนะคะสมเด็จพระพุทธรัตนธรรมบงกฎนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีพระพุทธรูปของพระเกจิชื่อดังนั่นเองนะคะประดิษฐานอยู่ที่นี่ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะหาสถานที่สงบสงบไว้สำหรับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งวันนี้ค่ะที่ Home Around พามานั้นก็คือวิหารแก้วพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะหรือว่าวิหารแก้วพระโพธิสัตว์กวนอิมร่มเย็นค่ะที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับคนที่อยากจะมากราบไหว้ขอพรขอเรื่องโชคลาภนะคะขอสุขภาพการงานการเงินและที่สำคัญใครนะคะที่อยากจะปฏิบัติธรรมสถานที่แห่งนี้เขาก็เปิดด้วยนะคะหรืออยากจะสวดมนต์แบบเป็นบทจีนนะคะเขาก็เปิดด้วยสองรอบด้วยกันรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนั่นเองนะคะสำหรับที่วิหารแห่งนี้ค่ะเขาก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะและหมายบอกเลยว่านอกจากที่เราจะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะณจุดบริเวณตรงนี้ที่หมายยืนอยู่เนี่ยนะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะชมวิวนะคะโดยรอบและจะบอกเลยนะว่าจากวิหารแห่งนี้นะคะชั้นที่หมายอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะมองเห็นศิวาลัย พลัส วังตะเคียนด้วยนะคะทุกคนค่ะก็อย่างที่บอกเลยว่าอยู่ใกล้มากๆเลยกับโครงการนั่นเองก็วันนี้ภารกิจของ Home Around ของเราก็ complete มากๆฝากไว้ด้วยนะคะใครที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหรือว่าบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะนอกจากนี้ก็ยังจะมีบ้านแฝดชั้นเดียวแล้วก็บ้านแฝดสองชั้นด้วยนะคะในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางโครงการนี้นะคะก็มีสิทธิ์ส่วนลดพิเศษมอบให้สำหรับลูกค้าที่สนใจให้สูงสุดถึง สามแสน บาทเลยค่ะส่วนบ้านเดี่ยวชั้นเดียววันนี้นะคะที่ไหมพาไปชมกับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ก็ลองดูนะขอสิทธิ์ส่วนลดเพิ่มเติม และแน่นอนว่าเขามีของแถมมากมาย และไหมบอกเลยนะว่าใครที่อยากจะอยู่ในสังคมคุณภาพ ระบบรักษาความปลอดภัยดีนะคะ แล้วก็ facility ต่างๆที่เขาจัดเต็มนะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนส่วนกลางสนามเด็กเล่น โครงการศิวาลัย พลัส วังตะเคียนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆ และการเดินทางก็สะดวกด้วยนะคะสำนักงานขายของโครงการค่ะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ใครที่สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้ วันนี้ Home Around พาไปครบจบเรื่องบ้านหมดเวลาลงแล้วค่ะ ครั้งหน้าใหม่จะพาไปเยี่ยมชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ